รถไฟมาพอดีเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ไม้ก็ลงแล้วนะครับ
นะ ไปเปิดประตูเลย
ตอนนี้ไม้ก็รถไฟลงแล้วนะครับ
ตอนนี้เริ่มจะลง
พี่ ผมขอจอดแป๊บหนึ่งได้ไหมเด็กเขาจะถ่ายรูปไปแค่รถไฟ ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
ตอนนี้รถไฟไม้ก็ลงแล้วครับ
แล้วลูกของอาจารย์เนี่ย
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตอนนี้รถไฟไม้ก็ลงแล้วนะครับ
โอ้ยขอไปทางนี้
ไม่เอา
รถไฟจะมาแล้วนะครับ
ขอทางนี้จะขอไป
มันไม่เห็น
ที่นี่
ไปไหนอ่ะ
เออโหอยากไปที่นี่อ่ะ
ที่นี่เดี๋ยวไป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 
รถไฟ
ที่นี่มันคืออะไร
ที่ไหน
เนี่ย
เรามาไม่ทัน เน็ต
รถไฟมาแล้วนะครับ นึกว่าขบวนจะยาวนะครับ สั้นเอง
โอเค
ป๊าป๊านึกว่าขบวนจะยาวอ่ะ จุ๊จู่เอง ขบวนจุ๊จู่เองอ่ะแบบ